ฮัด ซันถูกนำ
Hassan was taken back into cartel protection in Las Almas.
ตัวกลับเข้าสู่ การคุ้มครองของกลุ่มค้ายาในลาสอัลมาส
Mexican Special Forces confirmed Hassan is moving something sizable towards the U.S.
กอง กำลังพิเศษเม็กซิโกได้ รับการยืนยันแล้วฮัดซันกำลัง
The cargo could be containers housing missiles.
เคลื่อนกำลังพล จำนวนมากไปทางสหรัฐ สินค้าที่บรรทุกอาจจะ
We don't know how many,
เป็นตู้คอนเทนเนอร์บรรจุ
and we don't know the targets.
To find out, we need to capture Hassan and bring him in for interrogation.
ขีปนาวุธ เราไม่รู้ ว่ามีจำนวนเท่า ไหร่และเราไม่รู้เป้าหมาย เพื่อ ในการค้นหาเราต้องจับฮัดซัน
We'll send Soap and Ghost to link up with Mexican Special Forces in country,
และนำตัวเขามาสอบสวน เราจะส่งสบู่และผีไปเชื่อมโยง กับกองกำลัง
along with all the manpower they need.
พิเศษ ของเม็กซิโกใน ประเทศพร้อมกับ
We can't start a war in Mexico, General.
กำลังพล ทั้งหมด ที่พวกเขา ต้องการ
Certainly not. I'll task Philip Graves and his shadow company, PMCs, to assist.
เราไม่ สามารถเริ่ม สงครามใน เม็กซิโกได้นายพลแน่นอนว่าไม่ฉัน จะมอบหมายให้ฟิ
Their rules of engagement can help us cut some red tape and get this done.
ลิป เกรฟ และบริษัท เงาของ PMC เข้ามาช่วยเหลือ
Understood, sir.
กฎเกณฑ์ในการดำเนินการของพวกเขาสามารถช่วยให้เราลดขั้นตอนที่ยุ่งยากและทำให้เรื่องนี้สำเร็จได้
Let's find Hassan.
เข้าใจแล้วค่ะ ไปหาฮัดซันกันเถอะอเลฮานโดสวัสดีจ่าสบู่
Alejandro! Sergeant McTavish!
เรียกผมว่าสบู่ร้อยโทลาดเวลบอกว่าพวกเขาเรียก
Call me Soap. Lieutenant! Laswell says they call you Ghost.
คุณว่าผี จ ริงๆแล้วผมเชื่อว่า
Actually, I believe he prefers That'll do.
เขาชอบที่จะยังไงเรียกผี ก็ได้ครับยินดีต้อนรับสู่เมืองแห่ง
Welcome to the City of Souls.
วิญญาณผมไม่เคยไปเม็กซิโก
I've never been to Mexico.
เลยที่นี่ไม่ใช่เม็กซิโก
This is Mexico.
นี่คือลาดอันมัสผู้รับเหมาของเชฟเพิ
Las Almas. Shepherd's contractors are inbound to reinforce.
ร์ดกำลังเข้ามาเสริมกำลังพวกเขากำลังนำฮาร์ดแวร์มาพวกเขา
They're bringing hardware. They'll need room.
ต้องการพื้นที่ฐานของผมคือฐาน
My base is your base. Good.
ของคุณดีเลยแล้ว
Now where's Hassan?
ฮัดซันอยู่ไหนล่ะ
Cartel safe house, 10 clicks from here.
บ้านปลอดภัยของกลุ่มค้ายา
Get in.
คลิก10 ครั้งนับจากนี้ ทุกคนขึ้นรถ เอาละเคลื่อนกำลังพลเรา ต้องไปแล้วนี่คือผู้บังคับ
My second in command, Sergeant Major Rodolfo Panda.
บัญชาลำดับที่ 2ของฉันจ่าสิบเอกโรดอลโฟปาล่า
Le tengo miedo a los fantasmas.
ไม่ผมกลัวผี
You know Spanish?
<laughs> คุณพูดภาษาสเปนเป็นไหมไม่เป็นเป็นแต่ภาษาผี
No. You will.
คุณจะยังไงฮะ <laughs> ไอ้โกดนี่ฮาจริง <laughs> มีตลกกบเกลื่อนด้วย สนุกสนุก <laughs> สายฮา <laughs> โอ้โห ขับมา เหมือนบราซิลเลย
White truck, 4 of them in the back.
รถบรรทุกสีขาวมี4คนติดอาวุธอยู่ด้านหลัง
Hey, hey, tranquilo. Easy.
เฮ้
It's normal here.
ใจเย็นๆไว้ที่นี่ปกตินะปืนบน
Guns on the street is jurisdiction of the police.
ท้องถนนเป็นเขต อำนาจของตำรวจ
Where are the police?
แล้วตำรวจอยู่ที่ไหนลาด อัลมัสมี
Las Almas has a very serious problem.
ปัญหาที่ร้ายแรงมาก ที่นี่ มีคนเพียง
There are few here to uphold the law, and many of those who resist corruption
ไม่กี่คนที่จะ รักษากฎหมาย ไว้และยังมีอีกหลายคนที่กำลังต่อต้านการทุจริต
disappear.
แล้วทหารล่ะ
What about the military?
เพราะว่าเราถูกฝึกมาให้ทำตามกำแพงทหารจึงถูกคัดเลือกโดยพวกค้ายาทำไมจะไม่ได้ล่ะเพราะเราเติบโตที่นี่
Well, because we are well trained, soldiers are recruited by the narcos. Why not you? We grew up here.
พวกเขาเรียกว่าลอสวาเครสคาวบอยเพราะเราชอบที่นี่และเราจะ
Call us los vaqueros, cowboys. We love this place,
ต่อสู้จนตายเพื่อ
and we will die fighting for it.
มัน ระหว่างขับรถเดินทางไปโอ้โหติดอาวุธ นี่มันเมืองอะไรนี่ <laughs> มาเฟียเต็มเลย
Kids, guns, and balloons.
เด็กๆปืนและ ลูกโป่งนั่นเป็นเรื่องใหม่
It's a new one.
Narcos use generosity to win over the people.
นาโคชใช้ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เผื่อชนะใจผู้คน
Even the children.
Especially the children.
แม้แต่ลูกเหรอโดยเฉพาะเด็กๆอ่ะ มี อะไรอยู่ในแผ่นเหล่านั้น
What's on those sheets?
นาโคมันตัสคืออะไร
Narcomantas. Cartel cloths.
ผ้าห่อศพ
Messages from El Sin Nombre.
ข้อความจากเอนซินนอเบคำเตือนเครื่องหมายอาณาเขต
Warnings marking territory.
ถนนของเราเต็มไปด้วยความตาย คุมผ้าห่อศพ ฟินนอมแบคือผู้ใด มันคือผู้ไร้ชื่อ ผู้นำของกลุ่มค้ายาลาสอันมัดเราจะพบเขาได้ที่ไหนคุณทำไม่ได้หรอก ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร แต่เขาอยู่ทุกที่และนี่คือความท้าทายมาก <laughs> แต่ลอสวาเกลอสชอบความท้าทาย ด้วยหน้ากากผีของคุณ คุณจะเหมาะกับที่นี่นะโกส เฮ้ ที่นี่สบายมากสำหรับกูเว้ย กูเป็นผี เจอด่านตรวจครับ กองทัพครับ เลี้ยวขวา เดี๋ยวเราอ้อมไปครับ ทำไมอ่ะ กองกำลังบางส่วนอยู่ในกระเป๋าของอีเซนโนเบ เหมือนที่ผมบอกคุณแล้ว เขาอยู่ทุกที่ไง กลุ่มค้ายากำลังซ่อนฮัตสันไว้ในหมู่บ้านฝั่งตรงข้ามแม่น้ำ ขับรถไป เราต้องอ้อมไป ไม่อยากฝ่าด่านตรวจ ไม่อยากโดนตรวจ หัวหน้าทีมล้อมวงมาหาผม รับทราบครับพันเอกอาวุธพร้อมแล้วคาวบอย พวกเราลุยกัน แล้วฮัตสันจับตัวไว้ที่ไหน อาคารสีขาว2ชั้น ด้านหลังเมือง ลุยลุยลุยไปไปไป ประตู อ่ะ ใครจะเปิด ผู้ชนะทุกคนเตรียมพร้อมแล้วนะ 3 2 1 เริ่มการปฏิบัติการลุยลุยเอาละเคลื่อนที่ เคลียร์เดินหน้าต่อ เจอพลเรือนเหรอ จากไปแล้ว คาเทลเข้ายึดครองแล้ว ตอนนี้กลายเป็นที่ซ่อนตัวแล้ว ที่ที่ดีสำหรับฮัสซัน เคลื่อนที่ พวกแก พวกมันมาแล้วมาจัดการพวกมันกันเถอะ ผู้ชนะทุกคนย้ายเข้ามาแล้วรับทราบกำลังเคลื่อนที่พวกเขาลงมาแล้ว ยิงกดไว้ เตรียมตัวไว้เลย ระวังมันโผล่ออกมาจากหน้าต่างนั่นไง มาจัดการพวกมันกันเถอะ <laughs> มี AI พูดผมก็แปลให้นะ ระวังตามซอก นั่นไง ขวาขวา ข้างบนด้วย เต็มหัวหนึ่งเอ้ยไอ้นี่ย้าย เต็มหัวสองเข้าจมูก ดมกระสุนซะ กลิ่นหอมห่วยๆ <laughs> อ่ะ โอเค เคลื่อนที่ไปแล้ว แอบแอบค่อยๆขยับ ค่อยๆขยับ ไม่ นี่เต็มหัว ค่อยๆขยับทีละนิด ขยับทีละนิด จิตแจ่มใส เคลียร์ รักษาบ้านหลังนี้ไว้แล้วเราจะไปหาฮัสซัน เงียบๆ หุบปากซะพวกมันมาแล้ว คาเทลจะย้ายเขาอย่างรวดเร็ว เตรียมตัวให้พร้อมพวกเขาพร้อมแล้ว
Take the door.
เปิดประตูสิ นำด้วย flashbang บึ้ม ขาวเข้าไปเคลียร์ ตายซะไอเวน ระวังประตูทางเข้าด้านขวา นี่ไง ยิงทะลุประตูได้ ยิงเลย โอเค ในห้องเคลียร์ ยิงดีๆนะพี่ชาย ไม่มีวี่แววของฮัสซัน ยังไม่เจอครับ อันนี้ เคลียร์ ห้องครัว ครอบครัวบ้านหลังนี้เกิดอะไรขึ้น กลุ่มค้ายาทำให้เกิดความรุนแรง ดังนั้นพวกเขาจึงออกไป พวกเราเตรียมพร้อมที่จะเคลื่อนไหว อ่ะ ไปเปิดประตู แงะ เปิดประตู เดี๋ยวเตรียมพร้อมไว้ก่อน อย่าเพิ่งใจเย็นไว้ วิกเตอร์ 21 นี่คือ 11 ปล่อยควันออกมา เรากำลังเคลื่อนตัวออกไปด้านนอก รับทราบแล้ว ควันยิงมาแล้ว ครอบครัวของคุณอยู่ไหนเอเลฮานโด ผมเก็บมันเป็นความลับนะพี่เพื่อปกป้องพวกเขา
Protect them. We have concealment.
สังเกตการ เรามีการปกปิด
Let's move.
เข้าใจแล้ว เคลื่อนที่ ต่อ
On me, soap.
สบู่มากับผมเลย ที่นี่ คือที่ที่
This is where they were hiding Hassan.
พวกเขาซ่อนฮัสซันคาดว่าจะมีการต่อ ต้านทุกทีมเตรียมพร้อมสำหรับการบุก
Todos los equipos listos para contención. Preparen para abrir brecha.
ไป เคลื่อนที่ไปต่อ ลุยลุยเข้าไปบิชชิ่งถีบ <laughs> ส้นตีน ส้นตีนคือสิ่งดีงามโอเคอุ้ยเกือบยิงโดนเพื่อน อ่ะเข้ามาแล้ว นี่ยิงทะลุ ทีมเรามาฝั่งขวา เคลียร์ไม่เจอฮัตซันขึ้นชั้น2 Sí vamos ขึ้นไปชั้นบนกันเถอะไปรับฮัตซันกัน ระหว่างขึ้นบันไดก็ระวังซ้ายด้วยนั่นไง พูดไม่กี่คำมันยิงมาโอ้โหยิงสวยไป
Hassan's here. He's
ถ้าฮัตซันอยู่ที่นี่เขาก็อยู่ในห้องนี้แหละ ห้องแห่งความลับเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยข้างล่างเห็นอยู่หลบใต้นี่หลบใต้โซฟาหลบใต้โต๊ะ <laughs> มันฉลาดเว้ย ไม่มีที่กำบังด้วย เข้าไปข้างในแล้ว มีห้องหนึ่งล็อกไว้ห้องน้ำผมจะเข้าไปดูแล เข้าไปเปิด โอเคเข้ามาแล้ว
Clear, no Hassan.
เคลียร์ไม่เจอฮัตซัน
Todos los Víctors, el edificio blanco está seguro.
ผู้ชนะทั้งหมดเป้าหมายปลอดภัยฮัตซันไม่ชนะ
Negativo con Hassan.
รับทราบครับผม เสียงถอน หายใจพวกเขาคงย้ายเขาไปแล้ว
They must have moved him.
เมื่อไหร่เมื่อเร็วๆนี้
Recently.
กองกำลังคุดนั่นธงของเขา
Kurt's post, that's his flag. He was here.
เขาอยู่ที่นี่
Alejandro's intel was good.
ข่าวกองของเอเลฮานโคดี ผู้บัญชาการกองทัพกำลังเคลื่อนพลเข้ามาแล้ว
What is it?
เชื่อเอ้ยมันมาจากไหนวะกองทัพ
We got reinforcements.
เรามีกำลังเสริม
Negative.
ไม่เอาครับ03ถอยกลับถอยกลับเดี๋ยวนี้รับทราบเรากำลังทำอะไรอยู่ คุ้มกันลูกน้องของผมเมื่อพวกเขาปลอดภัยแล้วเราก็ถอยกลับ นายอยากให้เราสู้กับกองทัพเม็กซิกันเหรอ ไม่มีอนาจารกองกำลังเหล่านี้ได้รับเงินจากกลุ่มค้ายา พวกเขากำลังช่วยกลุ่มค้ายาปกป้องฮัดซัน เอาละเราเตรียมรับมือโอเค ได้เวลาเปิดงานแล้ว
I'll dig in until my men are clear.
หยุดยิงซะ เราจะขุดต่อ
Multiple vehicles, troop transports, light armor.
ไปจนกว่าลูกน้องของผมจะเคลียร์ ยานพาหนะหลายคัน รถขนส่งทหารเกราะเบา กูไม่ สนกูยิงเลย
Hold fire.
เปิดฉากยิง พวกมันกำลังเคลื่อนตัวไปทางตะวันออกโจมตีพวกมันซะ ช่างหัวมันสิ ใส่ให้เต็มเหนียวเลย พวกมันมีเกราะใช้ M203 เครื่องยิงลูกระเบิด นี่แน่ระวังด้วย พวกมันถือโล่ก่อกำบัง ใช้ระเบิด ใช้ระเบิด โอเค เก็บไปที ค่อยๆขยับทีละนิด ไอ้นี่โอ้เต็มหัว ชอบมากเลย เลือดกระจายนี่ น้ำแดงกระจายนี่ โอเค ค่อยๆขยับ เรามี M203 เหลืออยู่6ลูก ยิง ไอ้นี่ถือโล่เอ้ยเอ้ยเอ้ยรายงานผู้บัญชาการเราปลอดภัยแล้ว รับทราบไปรวมตัวกันที่ safe house โอเค ลูกน้องของผมชัดเจนแล้วถ้าอย่างนั้นเราต้องไป ถอยกลับตามมาทางนี้ออกจากหน้าต่างเราต้องออกจากหน้าต่าง หันหลังกลับแล้ววิ่ง ไปทางหน้าต่างข้างหลังข้างหลัง ยังไม่ไปครับกำลังสนุกอยู่ครับไม่สนครับ รับทราบกำลังเคลื่อนที่ยังไม่เคลื่อนที่ครับมันใส่ชุดเกราะมาเว้ย สบู่รีบย้ายก้นไปทางหน้าต่างเดี๋ยวนี้ยังไม่อยากไปอ่ะกำลังสนุกอยู่เลย ทางนี้ครับจ่าสบู่ที่หน้าต่าง ยังสนุกอยู่อ่ะนี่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 โอ้ยขอบอกยิงแซ่บมากมุมอย่างนี้ เลิกยิงได้แล้วไอ้จ่าถอยกลับซะ จ่าเฉย นี่ล่ะ ไม่ใช่จ่าเฉยเขาเรียกว่าจ่าไม่เฉยนี่จ่ายิง สบู่เรากำลังโดนบุกขยับก้นขยับตูดเร็วๆหน่อย ขยับยังไม่ได้เดี๋ยวไปให้กระสุนหมดก่อน ผมรู้อยู่ว่ามี กระสุนอยู่บนโต๊ะโอเคบรรจุ เหลืออีก1แม็ก ไอ้สบู่ไอ้บ้าเอ้ยไปที่หน้าต่างรีบไปเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันจะหนีไปก่อนนะ <laughs> ผมแปลเสริม <laughs> นี่เต็มหัว
Get to the window now.
สบู่ไปที่หน้าต่างเดี๋ยวนี้โอเคยังเหลืออีก1แม็กเอาให้จบเว้ยเฮ้ย มีปืน ให้เก็บด้วย
Break contact, Sergeant.
เลิกยิงได้แล้วจะ ถอยกลับไปที่หน้าต่าง <laughs> ยังไม่อยากไปอ่ะ มันกำลังเสริมมาได้ผมรู้ว่ามันไม่มีจำนวนจำกัด กำลังไปที่หน้าต่างมาเก็บกระสุนแล้วก็ย้ายสไลด์ขนาดสไลด์ยังโดนสะเก็ด ทางนี้ครับจะ กูลงมาจากหน้าต่างแล้วกองทัพอยู่ข้างหลังเราแล้วลงเขาเราจะหายพวกเขาในภูเขา กระจายกันออกไปและอยู่ใกล้ๆเส้นทางเก่าเหรอ วิ่งตรงไปที่สะพานเลย ลงเขา ลงเนินวิ่งลงเนินเอ้ยเราอยู่เอ้ยพวกมันมาแล้วพวกมันมาจากข้างหลังหาที่กำบัง โรดิเกตกองทัพอยู่ที่เราแล้ว เราเข้าจุดปะทะจุดที่หนึ่ง ยิงคุ้มกันเข้าที่กำบังและตอบโต้ ด้วยปืนเล็กยาว คุณโดนยิงตรงไหนไหมครับพี่ชาย เกาะแผ่นหลังผมปลอดภัย ตรงนี้เราเคลียร์เรียบร้อย เกาะแผ่นหลังผมสบายดี
You know these trails?
คุณรู้จักเส้นทางเหล่านี้ไหมเคยมาไหม ก็พอได้แต่กองทัพก็เหมือนกันเราต้านทานกองทัพไม่ได้เราต้องอพยพโรดิเกตเรียกร้องให้มีการสกัดใช่ครับผู้บัญชาการ ไปวิ่งลงเขา จุดแรก ถอนตัวนี่คือการถอนตัว ปะทะรอบสอง ใช้ปืนและกระสุนทั้งหมดถือไว้ตรงนี้หาที่กำบังแล้วยิงหมอบก้ม เราต้องปราบปรามมันด้วยกระสุนระเบิดจากนั้นเราก็ลุกคืบ ควบคุมวิกเตอร์1ขอสกัดด่วนที่สะพานโซลิเวอร์รับทราบยังไงตอบด้วย เราเคลียร์ยังตรงนี้
For now.
รับทราบตอนนี้น่าจะมีมากกว่านี้วามอส
¿Alguna noticia de Rodolfo?
มีข่าวอะไรจากโรโดโฟบ้างไหม ไม่ครับเราสูญเสียการสื่อสาร ปูต้าเรามาเดินหน้ากันต่อผ่านตรงนี้ ภูเขาบังปิดกั้นการสื่อสาร
Let's hope so.
แฟนคุณรับสายเหรอหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นมีแผนอะไรไหมจะมีสะพานอยู่ที่แม่น้ำเอ็กเทอร์ซิชันอยู่ที่นั่นแล้วถ้าไม่ใช่ล่ะขอให้พระเจ้าช่วยเราไงโอ้โหยังเข้าปะทะ
What's the plan?
RPG ยิงสวนมา หาที่กำบังใช้หินเป็นที่กำบังยิงสวนมาได้เลยถ้าเจอมาแล้ว1 2 3เก็บทางขวาก่อน นี่ recoil เสยขึ้นโอ๊ยมันใส่เกราะไว้นี่เต็มหัว ค่อยๆขยับนี่ บางตัวก็ใส่เกราะบางตัวก็ไม่ใส่เกราะนะ อุ้ยระเบิดใครปามาวะเกือบโดนแล้วกู นี่บนเนินชั้น2นี่เต็มหัวอู้แตกเลยครับ โอเคเคลียร์แล้วนะ
Anyone hit?
มีใครโดนยิงไหมพวกเราอยู่ครบพวกเราอยู่ครบดีแล้วไปต่อรับทราบกำลังเคลื่อนที่ต่อไป ไปวิ่งลงเนินเขากันต่อ โอเคง่ายอยู่ เราจะต้องกระโดดตรงนี้เราทำแบบนั้นได้ไหม
Muerte, hermano.
จะตายหรือเปล่าไหมพี่ชายกระโดดโอ้ยสไลด์กระโดดแล้วสไลด์ลงโอ้โห มาโอ้โหตรงนี้มันหน้าผา
Aren't far behind.
ไอเวนนั่นมันตามมาอยู่ไม่ไกลแล้ว
Alejandro.
ไปที่ไหนดีอเลฮันโด
Way up the mountain.
เราต้องไปทางขอบจะมีทางขึ้นภูเขา
De radio.
โรดดิเกตมีสัญญาณวิทยุไหม
To the river.
ไม่มีเราต้องไปที่แม่น้ำ เจอแล้วฟังนะคุณได้ยินไหมเสียงเฮลิคอปเตอร์ เข้าจุดยิงเลยเราจะจัดการพวกมันแบบไม่ทันตั้งตัวสะพานไปตรงไหนตรงไปผ่านเฮลิคอปเตอร์ไปพวกเขาจะพยายามตัดเราออกเราจะต้องผ่านมันไปให้ได้ เราต้องปลอดภัยกันทุกคน โอเคจากลงเขาก็วิ่งขึ้นเขาอะฮะ หนังอินเดียใช่ไหมนี่ เฮ้ยพวกมันมาแล้ว 12 นาฬิกา จัดให้เต็มสูตรให้เต็มกำลังทางขวามันโอบขวาก็มีมันมาทางด้านขวา 12 นาฬิกาแล้วก็บ่าย 2 โมง มันมีกองกำลังเสริมศัตรูมาเพียบเลยโอเคแบบนี้แหละฉันชอบเข้าเต็มหัว ปืนนี้ชอบ scope ดีว่ะ นี่ scope แบบ dot RPG ระวังด้วย RPG มันใส่เกราะเฮ้ยบรรจุเร็วๆเปลี่ยนฟีด ยิง แน่นจริงๆเหนียวเหนียวใช่ไหมเห็นทางขวานี่เกาะแตกเกาะแตก ชอบเสียงเวลายิงโดนเกาะ เสียงนี่มัน แน่นมาก เคลียร์แล้วโอเค เราต้องขึ้นเนินไปสะพานอยู่ไม่ไกลหรอก อ่ะเคลื่อนย้ายต่อ พวกเขาอาจวางตำแหน่งมือปืนไว้ตรงนี้ระวังหลังด้วยล่ะ โอเครับทราบขอบคุณที่เตือนขึ้นเขาไปเถอะจ่าเรากำลังเคลื่อนพลรับทราบก็มาด้วยกันนี่แหละ เห็นแล้วนั่นสะพาน
No visual on extraction.
ไม่มีภาพตัดตอนสกัดเลยนะวิวสวยมาก สวยแล้วล่ะไอเวนเอ้ยเราจะแจ้งวิทยุเมื่อเราไปถึงที่นั่นทางนี้ โอเคขอดูนี่ไงตรงสะพานไอ้พวกมันแน่นอน รู้แล้วเป้าหมายของเราอยู่ที่สะพาน จะ รออะไรไปกระโดดลงตรงนั้นโอเคกระโดดตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ย มีกระสุนให้เก็บเดี๋ยวเก็บกระสุนก่อน
So, drop down to that ledge below.
สบู่กระโดดลงไปที่ขอบข้างล่าง กระโดดลงมาแล้ว ระวังข้อเท้าพลิกด้วยล่ะหน้าผาเหล่านี้มันอันตรายมากระวังด้วยคุณรู้ทางของคุณนะเราเคยหนีเรียนมาเล่นที่นี่จนกระทั่ง
Until the cartels moved in.
กลุ่มค้ายาเข้ามาเชื่อเลยพวกค้ายาเปลี่ยนทุกอย่างเลย
Exactly. The narcos changed everything.
ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมดอ่ะเฮ้ย sniper sniper หมอบลง sniper โอ้ย ไม่ทันแล้วต้องรีบไปเร็วเร็วเร็ว ต้องรีบเคลื่อนโอ้ยตรงนี้มันริมหน้าผา sniper หมอบลง พวกมันยิงได้ดีมากเลยเพื่อนโอ้ยยังไปชมมันอีก เฮ้ๆย้ายทีมของคุณไปทางเหนือสิพวกเขาคงไม่ไกลหรอก ผมจะพาคน3คนออกไปค้นหาทางทิศตะวันตกและตรวจสอบสันเขากองทัพพวกมันกำลังตามเรามาเราจะได้พื้นที่มาบ้างรีบเคลื่อนที่นี้เราจะกระโดด ระวังข้อเท้าพลิกด้วยเหมือนที่เตือนไว้อ๋อวิ่งวิ่งวิ่งสไลด์ วิ่งวิ่งวิ่ง มันจะมีทางไปไหมนี่ มันสุดริมทางแล้ว คุณพาเราไปสู่ทางตันนะเพื่อนกระโดดกระโดดไม่มีอะไรคิดมากแล้วต้องกระโดด ไม่โอ้ยกระโดดผมกระโดดลงมาแล้วจ้า แรงกระแทก ออกไปแตะขอบฟ้า เป็นไงสนุกไหมสบายดีไหมน้องยืนยัน ผมยังหายใจอยู่ล่องไปตามแม่น้ำไปยังสะพานใช้หินเป็นที่กำบังในการเคลื่อนที่ตกลงคุณถามอีกครั้งคุณวิทยุเริ่มรับรู้อะไรบางอย่างแล้ว ฟังดูเป็นพวกอเมริกัน พวกเขามาแล้วพวกมันมาแล้วระวังด้วยเข้าจุดปะทะแล้ว โอเคดำน้ำไปเรื่อย เหมือนพวกมันยิงกดลงมาในน้ำนะเราต้องหาก้อนหินไปที่กำบังแล้วนี่ไงเจอก้อนหินแล้ว โอเคได้ที่กำบังแล้ว พวกมันอยู่ข้างบน โอเคเราทราบใช้ก้อนหินเป็นที่กำบัง พวกมันกองทัพกำลังเสริมกำลังเข้ามาหาเราแล้ว โอเค ค่อยๆเก็บ ไปทีละนิด มันนั่นไงตรงรถ โอเคเราต้องสู้กับแรงน้ำอีกนี่ บังคับยากตรงนี้บังคับยากจริง เพราะโดนน้ำพัดด้วยน้ำพัดแรงด้วยนี่เต็มหัว ตรงนี้ก็เต็มหัวแม่นๆ เอาละปล่อยตัวไหลไปตามแม่น้ำต่อไป รับทราบหยุดโอเค ว่ายต่อไปตรงนี้เราดำน้ำว่ายเร็วกว่าเดิมอีกเอากดชิป โอเค นี่เจอก้อนหินตรงนี้โอเคได้ที่กำบังแล้วโผล่ขึ้นมาเร็ว ระวังด้วย ถ้าเผื่อพวกมันมีกำลังเสริมพวกมันกำลังมาระวังฝั่งขวาระวังปีกขวาบ่ายสาม อ่ะดำน้ำไปต่อ โอเค พวกมันมาแล้วรถศัตรูอยู่ฝั่งขวา ยิงยิงยิง แม่น้ำทำให้เราช้าลงไม่คล่องตัวเลยอืดอาดยืดยาดชิบหาย ระวังด้วยนั่นไงยิงยิงนี่เต็ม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 ค่อยๆขยับ ว่ายน้ำต่อไปสิรีบว่าย เราใกล้ถึงสะพานแล้วสะพานอยู่ข้างหน้าเอาเปลี่ยนแม็กบรรจุ โอเค มันมาไหม เอาละว่าย speed นี่ นักว่ายน้ำทีมชาติ100 เมตร
Vehicles on the bridge.
รถอยู่บนสะพานรถพวกมัน
They're not ours. It's the army.
พวกเขาไม่ใช่พวกเราเชื่อ นั่นกองทัพนะ
Hold here and get extraction.
หมอบก้มต่ำไว้ เราต้องอยู่ที่นี่และอพยพออกไป เราไม่สามารถทำอะไรกับเกาะนั้นได้เลย รอกำลังเสริมทางอากาศต้องยิงสนับสนุนแล้ว โอเค โอเค ยิงได้อยู่ รายงานนี่คือชาโดกำลังเข้าโจมตีสะพานทางเหนือจากตำแหน่งของคุณ อันตรายใกล้เข้ามาแล้ว เสียงไอ้นั่นมันเป็นใครวะ ผู้บัญชาการเกฟแห่งกองร้อยเงา พวกเขาอยู่กับเรา ชาโด1บาโว07ยิงได้เยี่ยม ยิงแม่น ยิงเพื่อเอฟเฟกต์ ทุกสถานีไม่พบการเคลื่อนไหวของศัตรู คุณปลอดภัยแล้ว ยินดีที่ได้เจอพวกคุณนะ เช่นกันเพื่อน ทางนี้ตามผมมา สวัสดีครับ เล่นเกม Call of Duty Modern Warfare 2 ปี 2022 part ที่ 5 เล่นพากย์แปล ธีรวัฒน์ G9 ผมชื่อ New Video Gaming อยู่ เก็บ เราพบยานพาหนะสำหรับหลบหนีแล้ว รับทราบครับ เราอาจจะโดนฮัดสันโจมตีได้ห่างจากตำแหน่งของคุณไป 2 คลิก นั่นคือดินแดนของกลุ่มค้ายา พวกเขามีคอมเพล็กซ์โหลดไว้เลย โอเค ขึ้นรถ เปิดประตู ขึ้นรถเลยพวกเรา ไปกันเถอะ ผมขับเอง อ่ะ ผีนั่งหลังเหมือนเดิม พวกคุณเก่งมากที่ม้วนฮัดสันด้วยไฟจากท้องฟ้าใช่ไหม มาจัดการไอ้เวรนั่นกันเถอะเกรฟ รับทราบจัดให้ที่มั่นคง เรากำลังผลักดันไปยังเป้าหมายโดยตรง ชาโด1ออกไปแล้ว